สำบายดีพี่น้องเบิด FC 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 พี่อุ๋งอิ๋งพี่น้องมารอกับ FC พ่อโจว่าซั่นมารอแล้วมารอแล้ว มาถามข้าวถามข้าวแล้ว สิมาตอนใดว่าซั่นว่าตอนเย็นเย็นสี่ห้าโมงแลงพุ่นน่ะลูก รอ
โอ้
รอดูได้เลย กับพี่อุ๋งอิ๋ง
พ่อโจ
กับบอสโจว่าซั่นพี่น้องเอา
เฮ้ยคนนี้ใครอ่ะ
พี่ตา FC นี่เพิ่นออกไปแล้วลูก
เขาออกไปแล้วเสียดายจังเลย
หนูกดไม่ทันเสื้อพี่อุ๋งอิงเลย
ฮะ
หนูกดไม่ทันเสื้อพี่อุ๋งอิง
เสื้ออันใดลูก
เสื้อ
แจกเสื้อบ่อ๋อ แจกเสื้อในเฟซบ่ลูก
แมนน่าบอก
ไลฟ์สดเตะอ๋อ
ว่าได้เลย
อ๋อโอเคอืม
อยากได้เสื้อพี่อุ๋งอิงอยู่
รอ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 
อยากได้ลายเซ็นพี่อุ๋งอิ๋ง
เอออยากได้เส้นเสื้อ
มือแรงมือแรงลูกมือแรง
อยากได้เส้นเสื้อ
บ่ฮู้ว่าสิทันบ่เพราะว่าหนูยายน่ะสิพาเขาแค่ข้างหลังเพราะว่าข้างหลังเขามันแทรกเขาไว้บ่ได้
เออเอออุ๋งอิงแหละ หนูอาจจะอยากได้เสื้อพี่อุ๋งอิงมากกว่าเสื้อสีแดง
ได้จักตัวไปแล้วลูก ได้เสื้อพี่อุ้งอิงจักตัวไป
หน้าสั้นใดๆหน้าสั้นใดๆเลย
บ่ทันได้ได้จักตัวแม่นบ่เอาพี่น้อง ลูกๆอยากได้เสื้อพี่อุ๋งอิงว่าซั่นว่า
ผมมาฝากน้องๆเด้อ
เอามาฝากลูกๆเด้อ FC
อ่ะใครอ่ะ
พ่อพ่อแม่แม่ใส่ลูก
นี่
หื
นี่
ใส่
นี่
อันนี้ทีมงาน
อะไรพูดได้เหรอ
ทีมงานเพิ่นอัน
ใครวะ
พี่อุ๋งอิงอยู่ได้วันไหนพี่อุ๋งอิงมา
ตอนเย็นตอนเย็นลูก
พี่อุ๋งอิงน่ารัก
เออพี่อุ๋งอิงน่ารักเกิน
เออ ตอนเย็นลูก อันนี้ทีมงานใดบ่แม่บ่รู้นี่
เพราะ
อ๋อสงสัยทีมงานที่มานี่
อยากเจอหน้าพ่อโจกับพี่อุ๋งอิง อยากได้เสื้อพี่อุ๋งอิง
เป็นงานเยี่ยมร้อยตัวนี้
อ๋อทีมนี้ทีมงานเอ็มร้อยบ่
วันนี้มีแจกทองกลับไปบ้านบอกพ่อแม่เตรียมฝานะลูก
เฮ้ยมีแจกทองเด้อลูกเด้อฝาเอ็มร้อยห้าสิบมีแจกทองด้วย
พี่อุ๋งอิง พี่พ่อวัดโจ หนูชอบดู
เออ ไอดอลเลยแม่นบ่ลูก
ใช่แล้ว
ไอดอล
พี่อุ๋งอิงแกล้งพ่อวัดโจ
มักบ่
อืมสนุก
เออ มัก มักกัน มักพี่อุ๋งอิงแกล้งบอสโจพ่อโจ
แมนสนุก
เออ เล็กน้อยคือกันเนาะเลยมักคล้ายๆกันติลูก
ใช่
มักแกล้งพ่อ
ใช่
เอารอรอรอ ตอนเย็นลูกตอนเย็น มีแต่ไอดอล
FC FC พี่อุ๋ง
พี่อุ๋งอิงพี่น้อง
น่ะอันนั้นแดนเซอร์เขานอนอยู่พุ่นพุ่นปะ
หื
แดนเซอร์
แดนเซอร์นอนอยู่ไสแน่บ่ลูก
อันนั้นของคุณอีกคนหนึ่ง
ว่าเห็นรองเท้าอยู่บางนี้หลายแห่ง
เออ
เอออันน่าจะนอนในหันล่ะ
ในนี่ก็เห็นรองเท้าดิ
ในนี่ก็สิมีแน่ บางส่วน
พ่อโจอุ๋งอิ๋ง
บ่มีคนร้องเพลงพี่อุ๋งอิ๋งได้เด้อติลูก
ฮ้องบ่เป็น
บอ
หอบเอาความฝันก็บ่ได้ติเอาลองลองเสียงมึงดูลูก
ว่าจ้ะจำเพลงมันบ่ได้
หอบเอา
จำเนื้อบ่ได้
เอาเอาจักท่อนก็ได้เอาลูกเอา
อันนี้เอาบ่ได้เล่นโทรศัพท์แล้วเพราะโทรศัพท์เครื่องพัง
เอาจักท่อนก็ได้
เพลงอะไรนะ
หอบเอาความฝัน เออ
เอามาเฮ้ย
ไม่จำไม่ได้
เออจำไม่ได้ รอพี่อุ๋งอิ๋งมาก่อนจะรอถามพี่อุ๋งอิ๋งว่าร้องยังไง
นี่ได้ร้องคือพ่อนี่
อิหยังเขามาหา หาลูกค้าบ่อ้าวอันนั้นรถตู้รถตู้มาเห็นบ่
ทางพุ่นพ่อยุทธก็เฮ็ดมาม่ากินพี่น้อง
ตอนเย็นพี่อุ๋งอิ๋งจะมากับพ่อโจ
ตอนเย็นพุ่นล่ะลูกตอนเย็นตอนเย็น
พ่อโจกับพี่อุ๋งอิ๋งมาตอนเย็น
แม่น
รถตู้รถตู้คนของพ่ออุ๋งอิ๋งใช่ไหม บอกพี่อุ๋งอิ๋งเอาเสื้อมาให้พวกหนูด้วย
เอาขอขอลูกขอ ขอพี่อุ๋งอิ๋งเร็ว
พี่อุ๋งอิ๋งเอาเสื้อมาให้หนูด้วย
อยากได้ลายเซ็นเพิ่น
เออ หนูอยากได้
เออบ่ได้ยากลูกลายเซ็นเพิ่นนั่น
หนูอยากได้เสื้อกับลายเซ็นเพิ่น
เออจั่งไปเอา จั่งไปขอลายเซ็นนำเพิ่นแต่ว่าเสื้อนี้แม่บ่อันนี้พากันไปขอนำพี่อุ๋งอิ๋งเอา <laughs> ฮะ อยู่ในหั้นล่ะ เอาอั่นนักเรียนเรามีจักคนลูกรวมทั้งหมดนี่
โอ้โห
รู้จักบ่
โอ้หนึ่งร้อยกว่าคนพู้น
ม. หนึ่งฮอดม.หก
มหนึ่งจักแล้ว
บ่บ่รู้แม่นบ่ล่ะ บ่บ่ได้เรียนจัก ป.จัก ม.แม่นบ่นี่ มาอยู่นี่ มาหมดซุ ม.บ่ล่ะ
ม
หรือมาเป็นบาง บาง ม.บ่
มหนึ่งฮอดมหกมา มาเรียนทุกคนเลย
มื้อนี้แหมลูก
แม่เลิกตอนเที่ยง
แม่นมามาเบิดทุกคน
มาหมดแม่นบ่
แม่น
มาเมิดจ้ะ
อืม
เลิกตอนเที่ยง
อืมเลิกตอนเที่ยง
เรียนครึ่งวัน ตอนเที่ยงก็กลับไปอาบน้ำท่าให้ฮอด
ของอุ๋งอิ๋งมา
ท่าฮอดท่าค่ำค่ำก็กลับมาใหม่กลับมาเบิ่งหมอลำ
แม่นอุ๋ง อุ๋งอิ๋งอยากได้เสื้ออุ๋งอิ๋งกับได้เสื้อเส้นของอุ๋งอิ๋ง
อืม มื้อนี้พากันมาหยังมาทำความสะอาดติ
แม่น
แม่น
มาถ่ายรูปจบ
อืมถ่ายรูปจบ
มสามถึงมหกมสาม
อันนี้ม. ใดก็ลูก
อันนี้มสอง
ม.สอง
มสาม
ม.สามจบม.สามแม่นบ่อ๋อขึ้นม.สี่
มหกมสามกับมหกก็มาถ่ายรูปจบ
อืม
หนูชอบพี่อุ๋งอิ๋งแกล้งพ่อโจมากกว่าเอาหนอนใส่พ่อโจ
<laughs> เอานอน
อืม พ่อโจก็แกล้งพี่อุ๋งอิงเอางูใส่พี่อุ๋งอิง
เออ
งูปลอม
เออเออทอดแน่ชอบทุกกิริยากิริยาบถของพี่อุ๋งอิ๋งแม่นบ่ลูก
ใช่
เด็กน้อยคือกันเนาะก็สิมักคล้ายๆกัน ชอบอะไรคล้ายๆกันเนาะพี่น้อง
พี่อุ๋งอิงแกล้งไหนหนูชอบดูตอนนั้นแหละ
นายย่างไปเบิ่งก่อนว่าเขาเฮ็ด
นี่หนูชอบใส่เสื้อแบบนี้เลยพี่อุ๋งอิง
เสื้อพี่อุ๋งอิ๋งล่ะลูก
ใช่ หนูชอบใส่เสื้อพี่อุ๋งอิง
อืม
เสื้อสี เสื้อสีแดงกับเสื้อสีน้ำเงิน
มีทุกสี มีทุกสี
มีทุกไซส์
อืม
เสื้อกันหนาวก็มี
เสื้อกันหนาว เสื้อแขนยาวมีหมด มีทุกรูปแบบ มีทุกสีทุกไซส์
พี่อุ๋งอิงมากับพ่อโจใช่ไหมตอนเย็น
มาคนละเทื่อเหรอลูก มาคนละเที่ย พี่อิงพี่อุ๋งอิ๋งบ่เดี๋ยวนี้ก็นอนอยู่บ้านล่ะเดี๋ยวนี้
บอก
นอนอยู่บ้านพักผ่อนอยู่บ้านบ่มาเอง
พ่อโจก็ไปรับ มาเอง
พี่อิงขี่รถตู้มาพ่อเอกขับมา
อ๋อ พ่อโจมาที่หลัง
พ่อโจก็มาทีหลังมาคนละครั้ง มาคนละเทียลูก
คนละคัน
แม่นมาคนละเทียคนละคัน มารถคนละคัน
หนูชอบแบบเสียงเพื่อนแบบโคตรตลกอ่ะพี่อุ๋งอิง
เจ็บเจ็บอาเจ็บ
นี่
ขอเพียงได้อยู่ในวง
เนี่ย เอา <laughs> เอาม่วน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 ขออย่างเดียวอย่าให้มีพระพิรุณเด้อพี่น้องเฮาให้ให้ได้เล่นแหน่ให้ทีมงานได้เล่นแหน่หนูหนู เด็กชาย เด็กชายหยังน้อนี่น้อ
หือ
ร้องเพลงพี่หญิงได้ไหมลูก
เด็กชายยงยุทธวงศ์ซอง
เด็กชายยงหยุดวงซ่องร้องร้องเพลงพี่หญิงได้ไหมลูก
เด็กตาดำดำกอดพุทธมสามจบกศนภาพจำคือหน้าแม่พอพอไหมคะ
เอามาหมดเอามาทอดหมดเลยเถอะ
ป้าทอดหมดเลย
เออทอดหมดโหลดเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนพอกันไม่คลิปหนาสำหรับคลิปนี้
จะเป็นน้องไหม กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝัน พร้อมทำ
เพื่อหวังสักวัน
ให้คนที่พักมีที่พึ่งที่พัก
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนพอกันไม่คลิปหนาสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง.